ไปตะลุยเดินป่ากันค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้พาไปเดินป่ากันนะคะ พาไปดูอะไรคือเห็ดเผาะนะคะ เห็ดเผาะออกยังไงนะ ไปดูกันเลยนะจ๊ะวันนี้ก็ไปเดินป่ากับพี่ชัยนะคะ โอ้โห สีขาวๆนี่คือเห็ดเผาะนะคะเพื่อนๆนะคะ เห็ดเผาะตัวนี้นะคะ มันก็จะอยู่ในดินนะคะ บางครั้งมันก็โผล่ออกมานะ บางตัวมันก็ไม่โผล่นะ เราต้องใช้ช้อนหรือไม้ไปขุดนะคะ ถึงจะเห็นนะคะ โอ้โห วันนี้ก็ได้พอสมควรเลยนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ มันจะออก ออกเยอะมากๆปีนี้นะคะ เห็ดเผาะอำเภอปายออกเยอะจริงๆค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ เก็บมานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันดีนะ เพื่อนๆแนะนำหน่อยจ้ะนะคะ วันนี้ถ้าหาได้แล้วเราก็ต้องมาทำยังไงคะ มาล้างทำความสะอาดค่ะ เห็ดเผาะมันจะอยู่ในดินนะคะ มันต้องล้างก่อนถึงจะมาทำเมนูผัดก็ได้เมนูต้มก็ได้จ้ะอ่าพอเรียบร้อยเราถึงบ้านเราก็ทำยังไงคะ เอาเห็ดเผาะที่เราได้มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยจ้ะนะคะ ล้างหลายๆน้ำเลยนะคะ ล้างจนกว่าน้ำจะใสนะคะ อันนี้เราก็ล้างไปประมาณสามรอบแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำก็ยังขุ่นอยู่นะคะอ่าล้างไปเรื่อยๆจ้ะ เห็ดเผาะก็ใหญ่แล้วก็อร่อยมากค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ ล้างไปเรื่อยๆจ้ะนะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราก็จะคิดว่าวันนี้เราจะทำเมนูอะไรดีนะ เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะจ๊ะอ่าล้างเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะไปแกงหรือไปผัดก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ น้ำน้ำใสแล้วจ้ะนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาชมคลิปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำเมนูก่อนนะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิปของเรานะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ้า บ๊ายบาย